วิธีทำขนมชั้นแป้งเหนียวเหนียวนุ่มๆมีความอร่อย สามารถทำกินก็ได้ทำขายก็ดีจ้า ขนมชั้นสูตรที่แค่เลทำให้ดูในวันนี้นะจ๊ะทำจากแป้งสำเร็จรูปค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปผสมแป้งเอง ให้เสียเวลานะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลย แค่เลจะใช้น้ำตาลทรายขาวทั้งหมด 350 กรัมจ้า จากนั้นก็เป็นกะทิกล่องนะคะ ใช้เป็นกะทิกล่องทั้งหมด 900 กรัม ย้ำนะคะ ทั้งหมด 900 กรัม ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวทำกันเลยนะคะ ตั้งหม้อบนเตาแก๊สได้เลย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะใส่กะทิที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลย ในส่วนของไฟเนี่ยยังไม่ต้องเปิดนะคะ เมื่อใส่กะทิลงไปเรียบร้อยแล้ว ถัดไปก็ใส่น้ำตาลทรายขาวที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลย หลังจากที่เราใส่น้ำตาลทรายขาวแล้วนะคะ ก็ให้ทำการเปิดไฟ ไฟเนี่ยให้ใช้ไฟอ่อน เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะละลาย อย่าใช้ไฟแรง อย่าให้กะทิเดือดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกะทิถ้ามันเดือดแล้วมันจะแตกมันจะเสีย หลังจากที่น้ำตาลละลายแล้วนะคะ แค่เล็กก็ลองชิมเนาะ เดี๋ยวใส่เกลือป่นลงไปสักประมาณครึ่งของครึ่งช้อนชานะคะ ทำการปิดไฟได้เลยนะคะ เพราะว่าความร้อนที่อยู่ในกะทินะคะ จะทำให้เกลือละลายนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของแป้งกัน ใช้แป้งทั้งหมด 250 กรัมนะคะแป้งตัวนี้ใช้เป็นแป้งสำเร็จรูปที่เขาผสมมาให้เรียบร้อย หาซื้อได้ตามห้างทั่วๆไปเลยนะคะเพื่อนๆ มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกมากๆเลย สมัยนี้เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งผสมแป้งเองแล้วนะคะ ค่ะ แป้ง 250 กรัม เดี๋ยวเราจะตักน้ำกะทิที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปทีละนิด และทำการใช้มือนวดนะคะยังไม่ต้องใส่ทีเดียวเยอะ สาเหตุที่แค่เลนนวดแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อเวลาทำขนมชั้นออกมา แป้งของเราจะได้มีความเหนียวความนุ่มนั่นเองจ้า หลายๆท่านหลายๆคนที่คิดว่าขนมชั้นขนมไทยเนี่ยมันทำกินยากนะคะ อยากให้ลองมาดูคลิปนี้เนาะ เพราะว่าขนมชั้นสมัยนี้ทำง่ายมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่มีแป้งสำเร็จรูปที่เขาผสมมาแล้วขาย แต่ว่าทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะคะ มันสะดวกสบายขึ้นค่ะ เขาผสมแป้งมาขายนะคะ หลากหลายยี่ห้อแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากๆหลังจากที่เรานวดแป้งได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปได้เลย เมื่อใส่กะทิที่เหลือลงไปแล้วก็ให้เพื่อนๆใช้ทัพพีคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะละลายกับน้ำกะทิดีจ้า นี่ค่ะเมื่อแป้งกับน้ำกะทิละลายเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราจะทำการกรอง ให้เพื่อนๆใช้ผ้าขาวบางหรือว่ากระชอนตาถี่ที่เป็นลักษณะนี้นะคะทำการกรองได้เลย 1-2 ครั้งนะคะ ถ้าหากว่ากรองแล้วมันมีเม็ดแป้งที่ติดน้อย กรองครั้งเดียวก็ได้ การกรองแบบนี้จะทำให้เนื้อขนมชั้น แป้งขนมชั้นของเรา เมื่อนึ่งเสร็จออกมาแล้วจะมีความเนียนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แป้งขนมชั้นของเรานะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วจากนั้นแค่เลจะนำไปแบ่งใส่ถ้วยไว้3ส่วน เดี๋ยววันนี้นะคะ แค่เลจะทำทั้งหมด3สีจ้า อันแรกนะคะเราจะใช้เป็นสีขาวเลยจะไม่ผสมสี ในส่วนอันที่2นะคะ แค่เลจะผสมสีแดง ในส่วนของสีก็ใช้เป็นสีผสมอาหารของเราได้เลย ชอบความแดงขนาดไหนก็สามารถใส่ไปได้เลยนะจ๊ะ การใส่สีผสมอาหารแบบนี้ก็สะดวกรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีสีสันให้เลือกหลากหลายสีด้วยจ้า ค่ะ ส่วนที่3 ส่วนสุดท้ายนะคะ แค่เลจะใส่สีเขียวลงไปได้เลย แค่เลไม่มีใบเตยกับเขานะคะ ก็เลยใช้เป็นการผสมสีเอาค่ะ สะดวกสบายดีนะคะ ชอบให้มันเขียวขนาดไหนก็ใส่ผสมได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งซึ้งนะคะ เพื่อที่เตรียมการนึ่งกันได้เลย ในส่วนของถ้วยที่เราจะทำการนึ่งเนี่ย ให้ใช้น้ำมันพืชทาก้นถ้วยหน่อย เพราะว่าเวลาเรานึ่งขนมชั้นเมื่อเสร็จออกมา เราจะได้แกะขนมชั้นออกได้ง่ายๆค่ะ
ก็คิดว่ายังไงปีนี้ยังไงปีนี้ตัวเองก็ไม่ได้
จากนั้นนะคะก็ทำการเปิดไฟแล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้ เราจะนึ่งถ้วยนะคะ ทั้งหมด 10 นาที เราจะนึ่งถ้วยก่อนนะคะ เมื่อครบเวลา 10 นาทีค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็นำแป้งขนมชั้นมาใส่ทีละชั้นได้เลย ชั้นแรกเราจะใส่สีก่อนนะคะ แป้งเนี่ยก่อนจะใส่ให้เพื่อนๆคนตูดถ้วยทุกครั้ง คนก้นถ้วยทุกครั้ง เพราะว่าแป้งเวลาพักไว้เนี่ยมันมักจะนอนตัวค่ะถ้วยที่แค่เลใส่เป็นถ้วยเล็กๆนะคะ 1 ชั้นแค่เลจะใส่แป้งสักประมาณ 2 ช้อนค่ะ หลังจากที่เราใส่แป้งไปแล้วก็ทำการปิดฝาได้เลย จะนึ่งไว้ทั้งหมด 5 นาที เมื่อครบ 5 นาทีนะคะ แป้งของเราก็สุกแล้ว ตอนที่เราเปิดฝาหม้อเนี่ยเปิดเร็วๆหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ไอน้ำมันหยดลงไปที่แป้งขนมชั้นของเรา หน้าขนมชั้นจะได้ไม่เสีย ถัดไปก็จะใส่กะทิสีขาวลงไปจ้า ชั้นละ 2 ช้อน เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาใส่แต่ละชั้นเนี่ยนึ่ง 5 นาที จนครบ 5 ชั้นค่ะ ถ้าหากว่ามีชั้นที่ 6 7 8 ขึ้นไป ให้เพื่อนๆเริ่มเพิ่มเวลาในการนึ่งอีก 2 นาทีเป็น 7 นาทีนะคะ เพราะว่าถ้ามีชั้นที่ 6 7 8 เนี่ย มันจะเริ่มหนาขึ้น ฉะนั้นเราต้องเพิ่มเวลาในการนึ่งเป็น 7 นาทีค่ะ ตามชอบได้เลยนะคะ จะใส่สักกี่ชั้นก็ตามชอบได้เลย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ แค่เลก็จะตักออกไปพักไว้ให้เขาเย็นสนิทได้เลย สีสันสวยมากๆเลยนะคะ ทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดง นี่ค่ะเราพักไว้ให้เขาเย็นสนิท เมื่อเขาเย็นแล้วนะคะ จะแกะออกง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะนี่ค่ะพลิกคว่ำก็ออกแล้วนะคะ ในส่วนของชั้นขนมชั้นที่เป็นสีๆเนี่ย ถ้าหากว่าใครอยากได้แต่ละชั้นให้มันหนากว่านี้ก็สามารถใส่เพิ่มได้ตอนที่เรานึ่งนะคะ แค่เลว่าชั้นขนาดของแค่เลเนี่ยกำลังสวยเนาะ ทั้งสีเขียวทั้งสีแดงสวยมากๆเลยค่ะ แค่เลทำทานประจำนะคะ เป็นมะขาสูตรนี้ มีความเหนียว มีความนุ่ม มีความอร่อย เวลาเราเอามือไปหยิบทานนะคะ เขาจะไม่เหนียวติดมือด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ มีความเหนียวความนุ่มแล้วก็ความหวานที่ไม่มาก ความอร่อยกำลังลงตัวเลยนะคะ สามารถทำกินก็ได้ทำขายก็ดีจ้า ทำจากแป้งสำเร็จรูปนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปผสมแป้งเองให้เสียเวลานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะมีความอร่อยเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ